สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้มีรถรุ่น B มาแนะนำนะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น B2140 นะครับ จะเป็นรถรุ่นเล็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถสาธิตของบริษัทเองนะครับ ใช้งานแค่ 48 ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ สภาพเดิมทุกจุดนะครับ แค่ 48 ชั่วโมงเองนะครับ สวยเลยนะครับ ซื้อไปก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะครับ สภาพยางก็ยังใหม่อยู่นะครับ นี่นะครับ เดิมทุกจุดนะครับ ซื้อไปก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ สภาพรถยังสวยอยู่นะครับ ตัวนี้จะได้อุปกรณ์ดันดินหน้านะครับ พร้อมกับผานพรวนนะครับ ผาน 5 นะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ รถสวยๆเดิมๆนะครับ ใช้งานน้อยนะครับ เหมือนรถใหม่เลยนะครับ ท่านซื้อคันนี้ไปเหมือนได้รถใหม่นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามคันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ